ใช้แผ่นเดียวนะบ่ได้ใช้หลายดอก ขอโตพักผ่อนทุกคน ฮะ ลักมันบ่เห็น ตายหวานนี่ ปิ้งสิจับกับบันนี่นะทุกคนเลย ทักทายสบายดีทุกคน ทักทายสบายดียามเช้าๆนะ ตอนนี้บ่าวสัญญาสิไปต่อไก่ทุกคนเลย ว่าสิท่อเมื่อวานนี่บ่ท่ออีกทุกคน เพราะว่าบ่มีหยังเห็ดแหละนะ มันแจ้งแหละบ่ได้ไปไต่ต้าสำคัญนี่ เที่ยเห็ดกระต๊อบทุกคนเลย แล้วมื้อนี้สิไปต่อไก่กับพันทองพันทองว่าไก่หลายๆทางนี้วะ โอ้ไก่ป่าคันทางลังผลบ่าวสัญญายังบ่ได้ต่อเลย สิมาต่อทางนี้ลองเบิ่งทางโน้นขี้แหงเพิ่นว่า มันหลาย มันเดือด มันเดือดเพิ่นว่านะ ไปไปลุ้นนำกันทุกคนว่าสิได้หรือบ่นะ ฮอดบอนต่อเลยทุกคน พันทองเพิ่นไปดงใหม่นะเฮาจะได้ต่อบริเวณนี้ทุกคนนี่ นี่บริเวณนี้ เพราะว่ามันเหมาะเลยนะ มันเหมาะกับกอไผ่และมันเหมาะกับดง มันจะเข้ามานี่ทุกคน ต่อเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย อันนี้คือไก่ของกันนะ แต่ว่าไก่ป่ายังไม่ได้มาเถื่อทุกคน หมดสำนี้แหละค่ะคันว่าบ่ได้บัดนี้ก็ยอม จังน้อยไก่ป่ามาทุกคน รอลุ้นกันเลย มาแล้วทุกคนไก่ป่ามาแล้วไก่ป่ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แล่นไปหากันแล้ว รอลุ้นมันเตะกันมีไก่แม่พร้อมทุกคน มันตบอีสังแน่ ไก่ป่ามันไวทันทุกคนมันตื่นก่อนนะ บ่าวสัญญาอยู่อยู่ผลมันคือเห็นวะ แปลกเนาะ มันนี่สิอยู่ใกล้ๆเลย โอ้ยไป ไปลูกไป เปลี่ยนบอลอีกทุกคนเลย บอลในไก่เขามามันกะแลนออกคืน เฮาอยู่ไปได้มันก็เห็น ยอมเลยยอมเลย นอกจากเสียนผลไก่บ่าวสัญญาสุดแต่ม่านทุกคนต่อดงได้เขาดงนั้น ต่อดอนได้กับเขาดอนนั้น แต่ว่าเฮาบ่ม่านเองนะ เฮาอยากอยู่ใกล้เพราะเฮาย้านมีแนวเฮ็ดไก่เฮาก็เลยว่าอยู่เจาะๆมัน ไก่ป่าเห็นมันก็ปบเลย นี่ไก่ป่าคันเฮาสิเอาดอนนี่แหละทุกคน เพราะว่ามันนำเสียงไก่เฮานะ นั่น เอาดอนนี่แหละทุกคน สิเปลี่ยนบอลใหม่ทุกคนเฮาสิเอาหม้องนี้อีกนะ เปลี่ยนบอลใหม่อีกแล้ว เพราะว่าในนี้มันก็คันดุ แล้วเฮาสิอยู่ใกล้ๆเลยบาดนี้ ใกล้ส่ำเฮาอยู่ได้ โอเคทุกคน อยู่อยู่ไสมันก็เห็นอยู่ไสมันก็ได้ยินอยู่ในคุ้มอีกบัดนี้ทุกคน มันสิเป็นจั่งใด อยู่ในคุ้มเลยนะ เอาไปมันหมดลง เราลุ้นกันว่ามันสิมาหรือบ่นะ มันบ่เข้าแล้วทุกคนบัดนี้เพราะว่ามันเห็นเฮาก่อนเลย มันเห็นตอนเฮาย่างเข้าหั้นนะแล้วก็มันไปเลย ไก่เฮาต่อก็มันบ่มาไก่เฮาคันไว้แล้วก็มันก็บ่มาเฮาเปลี่ยนบอนใหม่อีกทุกคนเลยเอาบอนใหม่อีกทุกคนเลย รีแบบคักๆเลยนะบัดนี้ รีแบบคักๆเราลุ้นแต่มันมา มันมาแล้วก็ทับเลย คันว่ามันเตะคืนก็ปล่อยให้มันเตะไปเลยนะ ต่อไก่นี่เฮ็ดให้หิวข้าวหิวน้ำทุกคนเบิ่ง โอ้ สิบเอ็ดโมงเก้านาที บ่อยู่แล้ว <laughs> เมื่อแล้วบัดนี้ หิวข้าวแล้วนะ โอ้ย สิมาหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำจักพันทองเพิ่นหนึ่งแล้วหรือยัง ไก่มันบ่เข้าแล้วมันซายแล้วทุกคนเลย เมื่อแล้วทุกคนเลย หิวข้าวหิวน้ำยำไก่นี่โหบ่ได้บ่ได้ มาหอนบนอยู่ทุกคน
เรียบร้อย บ่ เรียบร้อยเลยแต่ว่าแก้มือหลายเทื่อ
บ่ เฮ็ดให้หิวข้าวหิวน้ำน้ำไก่นี่ บ่ได้บ่ได้ มันอยู่บ่พันทองอ่ะนะฮะ ห่านได้แล้วบ่นะฮะ โอ้มานเด้อได้ตัวหนึ่งอีกแหละ บ่เจ้าเลยมานอยู่บ่นกฮะ
มานมาน
ได้จักโตแหละ
นกประมาณสิบโตวนั่นแหละ
โอ้
คุยแล้วสิได้กินนก
คักอหลีทุกคนได้บาทนี่ แล้วแห้วแล้วบาทนี่ทีมงานเฮา ใส่นกให้นายพรานได้บ่
โอ้ยได้นกคือสิบโต
นกยังแหละ
นกเป้า กับนกกระโดก
นกเป่าจากโต
นกเป้าตัวเดียว
นกกระโดกเด้
นกกระโดกตัวหนึ่งกับจากนกอีหยัง
นกน้อยๆฮะที่เรือ
บ่นกน้อยบ่ค่อยได้ยิงนะ
เออยังแต่นกใหญ่ โอ้ยเมื่อยทุกคนเลยได้ฮอนอีกตัวหนึ่ง
กับฮอนตัวหนึ่ง อืม
ใช่ฮอน
จ่ายเขาแล้วก็สิขี่รถไปเอาหมอหน่อยมา
โอ้
นกก่อน
นกอีช่างในผ่านมันงามแท้
จากแล้วที่แรกว่านกกระเชว
อืม แต่เกิดมาก็เห็นเธอเดียวในได้ว่าลี่ได้
นกมันเด่นน้ำในดงนกอันนี้มันมักอยู่ในดง
อ๋อ งามเลย อันนี้นกแก้ววะนี่ฮะ
บ่ตายนี่โอ้
แม่นบ่นกแก้ว
เออ
นกอันนี้ ลูกมันนี่เฮาสิหาได้อยู่บ่
นก นกแขกบ่แม่นนกแก้ว
ได้ นกแขกนั่นเหยียบสีเหลืองๆเนาะ
บ่เฮาอยากอันนั้น
บ่แม่นนะนกแขก
นกกี้นกกี้
บ่แม่น
อืม นกกี้
ตัวนี้เขาเอิ้นนกแขก นกแขกแล้วก็นกแก้วนกกี้
นกแขกมันสิใหญ่กว่านี้เลยนะครับ
ฮะ
ใหญ่กว่านี้นกแขกเห็นบ่ผ่านเฮียงยิงไหลมัน ใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่หันนก
มัน มันสิบ่มีสีแนวนี้นี่นกกี้
แต่สู้ต้นนี้บ่ได้งาม ต้นนี้งามเลย เฮ็ดไปได้กินในพาดอันนี้ฮะ
นี่วะสิแกง
แกงมื้อนี้
อืม บ่แล้วแกงเป็นนี่แหละ
นกเป่าเลยครับมันปากเป็นนี่พ่อเลี้ยงได้สิมันงาม
อืม
แต่มันกั้นใจตายได้เถิงสิได้เป็น
ขัดใจใต้บ่ ให้มา โอ้พอเศร้าบ้านห้าต้นเทียนทุกคนเลย โอ้เขาสื่อบ่นี่ฮะ เขาสื่อโลเนี่ยได้นี่ฮะ ป้อมันยาวๆนี่บ่นี่ฮะ อ๋อโทรศัพท์อันนี้สิได้เท่าไรเด้นี่สิบไปพันเนาะ จักเขาเจ้าเห็ดอีช่างเนาะ
ยาแล้วนายพราน
ย่าได้หาว่าย่า
ยาบ่
ยา
ต้มต้มชำคอมือหนึ่งแล้วก็กิน
เออโอ้ย
ใส่จอก
อย่าไปนอนกับเมียอะไรกินแล้ว
แม่นอันนี้
เออ
มันเห็นบ่พวกเวียดพวกจีนมันเป็นยาชูกำลัง
เวียดนั่นแหละสื่อ
เอออันนี้บ่พันมองเมื่อบัดได้หันจนบ่อยากลงมาบ่อยากขึ้นผู้ฮะ
แม่นแล้วตัวนี้แล้ว
บ่แม่นไปต้มกินอันนี้กับเมียบ่
เทิงเงาเทิงอันนั้นมันได้ผสม
อ่า ชาวบ้านเพิ่นหามาทุกคนเลย เฮ็ดบ่ได้กินในพานอันนี้
ว่าสิแกง ว่าสิแกงสองโตยามหมูอิ่มแกงเบิดนี่แหละ
เอาแกงหมดเลยใส่น้ำหลายๆเด้อในพานเด้อ
อืม
ให้พันทองแกงลองเบิ่งทุกคนกินพี่มือเพิ่นลองเบิ่งนะ อิหยังในพานนั่นฮะ
บักลังน้ำบักลังน้ำ
เม่น มักลักน้ำหน่อย
แม่นแม่น
โอ้สิเฮ็ดไปได้กินน่ะนะฮะ
ย่างไว้ย่างไว้
โอ้โถทุกคนเลยบางใหญ่เลยนะ บักลักน้ำหน่อย
บักลังบักลังน้ำหน่อย
ให้ในพานใหม่เฮ็ดทุกคนเลย อุ้ยหอมกุยๆเนาะกินมาเนาะ กินฮอนเลย หอมไปตาอยากเลย ต้มน้ำกินก่อนทุกคนเลย
ตกตกตายใช่ไหม
ทางนายพรานเพิ่นคั่ว บักลังน้ำ บ่าวสัญญาก็สิต้มน้ำกินไปก่อน อันนี้ไก่บ่าวสัญญาทุกคน อันนั้นไก่พันทองอันนั้นไก่ปลาน่ะนอนอยู่ฮะ โอ้ไก่ปลาตัวเดียวนี่ก็ มันอยากไล่กับปอไอ้ขึ้นเสีย โอ้น้ำคักเลยทุกคนยังเหลือกอยู่แน่ๆ ต้องต้มหน้าหนามในขั้นบ่ต้มนี่กินบ่ได้ทุกคนเจ็บท้องมันเฮ็ดให้ท้องเสียไว้ ท้องเสียท้องร่วง เป็นหยังจังว่าท้องเสีย ใบไม้มันหล่นลายทุกคนเลย จะเป็นต้องได้ต้ม หม้อแกงก็ได้นี้หม้อนึ่งข้าวก็ได้นี้ หม้อต้มน้ำกินกะอันเดียวนี่แหละทุกคนเลย มาทุกคนกินข้าวน้ำกันหลังจากมาแต่ต่อไก่ทุกคนเลย โอ้ยเมื่อย ต่อไก่ก็บ่ได้ทุกคน แล่นเข้ามาแล้วก็ยังตื่นอยู่พันมองเอ้ยจักเป็นจังใด เขาเอิ่นว่า คนผู้เก่าก็คือเก่านั่นละแม่นบ่
บ่คือ
เพลงก็ยังเว้า เออ
ฮะ
เฮ็ดอยู่บ่ได้มันก็เห็นเฮ็ดอะไรมันก็เห็นก็คนผู้เก่าจังวะ ก็คือเก่านั่นละแม่นบ่
แม่นแม่น
อืมมาทุกคนมากินนำกัน สี่คนนะ โอ้ยเก่งหมกเป่าทุกคนเลย
อายมาสี่คน
อืมอายมาสี่คนบางสิบลองบางไผ่แก่งอันนี้พันทอง อืม
พับบักชิบ
แซ่บ คักอยู่ได้ขึ้นเขาป่าเนาะ เป็นนั่นคือเป็นชิ้นเหมือนไงได้นะ
มันแดด
ไม่บ่หนำในห้องพันพันทอง พันเฮียงสือมาหัน
ทราบหน้าบ่
ใช่หมักหนำมีบ่ คอยบ่ฮู้มึงชื่อฉันขอชื่อมาแล้ว
มีทหารยังแข็งเนาะ
อันนี้แข็งว่ะ
เดี๋ยวคือบ่บอกนะ
เขากินแห้งเมื่อยเลยทราบหนาว
แต่อยากเก็บของข่อย
อืม มันเป็นแบบเขาป้าไปเฮิงจำเป็นอะไร
หวยว่างในที่บ่วงท่าบ่วงได้นี่
ท้าบวงบ่เอาแล้ว
จับสดนะ เนี่ยออก
นี่เหรอเขาบ่เน็บขี้แห่
นะหมูคือบ่กินหัวมัน
โอ้จะมักหัว
มันบ่แม่นหัวมันนะ
กินกินกิน
เมื่อยไปไปเอาหมกผับมากินไป กินบ่หมกผับ กินได้บ่ตับมันนี่
เฮ็ดแนวนี้เลยบ่
ฮะ
ใส่เบิดทันโล
ใส่บัดเดียวเลยบ่
กินดังมันโด
เอาใส่เสื้อสัตว์
ย่างเบิดโตหรือบ่ฮะนายพระ
แม่น
โอ้
อาฮอน
กระโดด ตะอาบน้ำ
ยืนเป็นกำลังใจก็โอเคเลยนะ
ถ้าอยากกินปลาซิวนี่บ่ยาก
ว้าแมงแดง
เอาออกนี่
ว้ามันกินจะลด
หัวอูมันสิกู้ไอ้ได้ให้มันกิน เช็ดเอาใจมา
เอามุ้งมากางเลยก็เอาเขาลง
มันออกแล้ว โอ้นายผ่านดุขนาดเนาะ ฟันกลมๆทุกคนเลยเฮาก็สิเฮ็ดหมองอาบน้ำก่อนไผก็ย้านปิ้งไผก็ย้านปิ้ง พันท่องผู้บ่ย้านเพิ่นลับเลย เพิ่นบ่ได้ย้านได้พันมองย้านบ่พันมอง
อืม
ย้านบ่ปิ้ง
บ่ยานอันเยือง
เอาเนือง ได้สิหาเอาลงเด้บาดนี้
อันหยัง
ไม่นี่แหละบอนอาบน้ำนี่แหละ ย้านปิ้ง
บ่เห็นกินเนาะ
สิตอกไว้แต่อยู่เทิงลงไปแล้วก็ซักใส่เลย จุดของคนนกบนในผ่านแล้วนะ ติดอยู่บ่เด้
แค่ไผว่า เอา
ในพานในพานมาเหยียบให้ในดูนี่
มันเดืองอยู่นะ
ย่านปิ้งทุกคนเลย เหยียบให้ในดูเหยียบสดมันนี่ เออ อย่าปะได้ อืมสูงโผดเนาะ
มันจะอยู่บ่ล่ะ
อยู่สูงโผดเนาะ ตัดเอาอีกเนาะ
แล้วเราอีก
เขาอยู่บ่เนี่ย ได้อยู่บ่ สิใช้แผ่นเดียวนะบ่ได้ใช้หลายดอก สิอยู่อยู่บ่เนาะ ไปเด้อ
นี่นกมันอยู่ไกล
เซ็ตบาทนี่
ทีมงานอยู่อยู่ไกล
อู้ตกน้ำจนได้
อยู่ไกลๆนกมันก็บ่ค่อยเข้าก็ยังบ่มานเทื่อ
เอาสักขาดบ่
ได้สิได้บาทนี่
พอแต่ได้อยู่ได้กินแต่ทีมงานเฮาไปต่อไก่ บ่มานนะ นายพรานก็สิขอโตพักผ่อนทุกคน ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ฮะ ลักมันบ่เห็น ตายหวานนี่ ปิ้งสิจับกับบันนี่นะทุกคนเลย
คือข่อยเว้าหาได้คำทั้งขางมันกับทั้งหนา
เอาตอกลูก
ตอบใช้
อันได้ตอกมันเป็นต้น ตอกใส่ต้นนั้นมันก็บ่ย่อย
ตอกนี่วะ
เฮ้ยเออเยี่ยม
เอาได้เลย
ได้แล้วป่ะ เสร็จอะไรเด้ทุกคนเลย เจ้าเก่งแท้เจ้ามาโลดมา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 
เจ้าก็ตอกค้ำนี่ที่
หาในพานนี่คำตีเออ
เออ บ่ว่าเนี่ยตอกค้ำหัน
อย่าบอกคำคำคำเข้ม
ชัก
นะ มันมาแล้ว อาจจะเย็บตี้ในหันสิคำนี่ ในผ่าน
ตอกไว้เออเบิ้งขอสิจับให้
เอา
ฮะ
จับเด้อ
อืม ตกกูขึ้นยะเอาเถอะ
เน้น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 
เอา
เด้อ
เอาขอสิดึงตีไว้ เอาเอาต่อ ตะปูเนี่ย เอาลงไหมลงไหมลงไหม ลงไหม บ่โจมก็ได้ตัวน่ะเฮ็ดบ่อนล้างถ้วย
หากินแต่ละมื้อหายากนี่เอ้ยมื้อ เนี่ยบ่ได้เห็นเนาะ แห้งละ นี่ก็เนื้อหนังดี หนังก็ได้ตัวเดียว นะ เป็นแน่เด้อ
แล้วทุกคนได้บัตรนี่
ไหนเห็นบ่
พอได้ให้ทีมงานเขาอาบน้ำไผก็ย่านแต่ปิ้ง
ไปกับเจ้า
บ่าวสัญญาก็ย่านคือกันแต่ว่าตกแหละสิเฮ็ดอะไร
แต่ว่านี่ว่าบ่แม่นเด้
มันจับก็ให้มันจับโลดแล้วทุกคนเลย
ยามนั้นก็เละเจ้าก็
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วทุกคน ทางเฮาก็สิได้ไปต่อไก่ บ่ลดละความพยายามทุกคน เพิ่นว่าความพยายามอยู่บ่อนใดความสำเร็จก็ต้องอยู่บ่อนหันนะทุกคน นั่นแหละเฮาจังสิได้เดินทางไปต่อ พุ่นแหละทุกคนเลย เฮาสิไปต่อทางนั้นย่นพุ่นนะ เพราะว่าทางนั้นเฮาบ่ทันได้ต่อเทื่อ เฮามาต่อไก่ทุกคน เฮาว่าสิไปต่อต่อเลยนะ เฮาว่าสิไปทางนั้น มาพรมักให้นกเป่าเต็มหมดเลยกูมักให้ปอดโทเสียงมันทุกคน ปอดโทมีแต่นกเป่าไปนำทีมงานมายิงก่อน คักแล้วคักแล้วทุกคนบัดนี้เผาเมื่อก่อนนะ
เฮ็ดไรนะ
หลังจากมาหอด ที่พักแล้วทุกคนบอกทีมงานทีมงานกะกะเกี่ยมแล้วนะ ทั้งเฮากะสิได้ พักผ่อนก่อนทุกคนเลยเอาทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายจากนั้นก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี